เฮ้ยระวังระวังไอ้ชงไอ้ชง
อ๋อ ผม ไม่เมาผมไหวพี่ พี่เอารถผมกลับไปเลย พรุ่งนี้ผมลางานพี่ไม่ทำ
อะไรวะ
จริง
เมาเหล้าแค่นี้ถึงกับต้องลางานเลยเหรอวะไอ้ชง
โอ้ยอ่อนว่ะ
ไปแล้วเว้ยเจอกัน
โชคดี เฮ้ยใครอะ ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยใคร
พระทอง
แม่ระวังระวังเฮ้ย แม่ พญานาคใช่ไหม
พญานาคไม่มีจริงหรอกลูกมีแต่ในนิทาน
ก็เห็นอยู่กับตาแม่ไม่ได้แล้วไม่ใช่อันตรายแม่อย่าประมาทขึ้นบ้านเลย ไปแม่ขึ้นมาเลย
เมฆาเหรอ เป็นอะไรไปล่ะ
ยันพระทองหลวงพ่อ
ยันนั้นมีไว้ป้องกันศัตรู เจ้าไปทำอะไรเขาล่ะ เจ้าลืมอะไรไปสองอย่างหรือเปล่า
อะไรเลยหลวงพ่อ
ขาดสติจนลืมไปละสิ หนึ่ง เจ้าเป็นเมฆนาคา เมื่อตกน้ำจะไม่มีพลังเท่าอยู่บนฟ้า สอง คนที่เจ้าคิดทำร้ายนั่นน่ะเป็นลูกของเจ้าในชาติภพนี้
โอ้ย หลวงพ่อ ข้าจะปวดทรมาน โดนไฟนรกแผดเผา เมตตาข้าด้วย หลวงพ่อ ทำไมทาวดีถึงอยากให้พระทอง ผู้ชงออกแบบเครื่องประดับชุดนาคี
การเนี่ย อาตมาก้าวล่วงไม่ได้ ถ้าอยากรู้ เจ้าจงไปบำเพ็ญเพียรที่ผารุ้ง จิตสงบเจ้าอาจเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้
ข้าเข้าใจแล้ว
BugabooInter